สวัสดีครับนี่ผมฟอกไทยนะฮะ
ค่ะ
อ่าวันนี้เรามา ถึงมากินอย่างนี้กันอยู่เนี่ยข้าวเหนียว สีสันเจ้าของร้านชื่ออะไรยังไม่รู้เนี่ยอ่ะ เนี่ยหน้าเหมือนนางงามจักรวาลอยู่เนี่ย
โอ้โหเอาคนนี้แล้วกัน
อ่าคนนี้อ่ะ
น้องสาว
เอาต่อคนนี้อ่ะชื่ออะไรครับอ่ะ
นี่ห่อเดียวใช่ปะร้านข้าวเหนียวใจดีค่ะ
ข้าวเหนียวใจดีนะฮะอืม
อ่ารู้นะห่อนึงห่อ ร้านข้าวเหนียวใจดี
อ่าอยู่หน้าเซเว่นนะฮะ ตรงตลาดเทศบาลเมืองลพบุรีเนี่ย อืม
ข้าวเหนียวสีอะไรคะ เอาข้าวเหนียว ขาวกับไอ้เนี่ยขาวกับเตยอ่ะเท่าไหร่คะห่อละ ห่อละสิบ ห่อละสิบห่อละสองห่อ
อันนี้กล่องละยี่สิบห้าบาทนะครับเดี๋ยวจะมีพวกหมูมูอะไรเงี้ยในในก็อย่างเงี้ย นะครับอ่าตัวในห่อนี่คือสิบบาทนะครับอ่า
อันนี้ก็ อันนี้กันนี้เหรอคะอันนี้ค่ะ สองอย่างหมูเค็มใช่ค่ะ
เค็มใช่ไหมคะอันนั้นอ่ะ เค็ม
สองอย่าง สิบบาท
งั้นก็ ถ้าใครมาผ่านในจังหวัดลพบุรีนะครับแล้วก็มาผ่านที่ตลาดเทศบาลเมืองลพบุรีนะ ถ้าใครหิวข้าวเหนียวก็มาทานเจ้านี้ได้แล้วครับ
ข้าวเหนียวนิ่มเช้าเออนิ่มข้ามวัน
เออ
นิ่มข้ามวันข้ามคืนเลย
ครับผม ครับผมเดี๋ยวก็
ด้วย
มาได้แล้วครับ
อันนั้นคืออะไรอ่ะ หมูแดดเดียวเป็นหมูเค็ม
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ